สวัสดีครับ รายการ FIFA Day เนี่ยก็จบลงแล้วนะครับ นักเตะก็ทยอยเดินทางมา ถ้ามาจากอเมริกาใต้เนี่ย ก็อย่างน้อยๆต้องใช้เวลาบนเครื่องบิน 12 ชั่วโมง แล้วก็เพื่อความประหยัด ก็จะเป็นการที่รอนักเตะที่เล่นในรายการทีมชาติของแต่ละสโมสรในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับ มารวมตัวกัน แล้วก็เดินทาง ด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำมาพร้อมๆกัน ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร แต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องสภาพความสด แต่ ในการบินอยู่บนท้องฟ้านานๆเนี่ยนะครับ มันมีปัญหาอยู่ เขาเรียกว่าอาการ jet lag นะครับ ใครที่อยากรู้ว่า jet lag เป็นยังไง ก็ลองเข้าไปศึกษาดู search ใน Google ได้นะครับ และพอ เริ่ม กลับมาเตะในรายการลีก liverpool ก็ต้องมาเจอเกมหนักใน merseyside derby แต่ดีว่าเกมนี้ liverpool เล่นในบ้านนะครับ liverpool เป็นเจ้าบ้านเล่นที่สนามแอนฟิลด์เจอกับเอเวอร์ตัน ซึ่งตอนนี้เอเวอร์ตันอยู่ที่อันดับ 16 liverpool อยู่ที่อันดับ 4 เกมนี้เตะวันเสาร์ที่ 21 เวลาเตะ 12.30 น.อันนี้เวลาที่ประเทศต้นทาง ซึ่ง บวกกับอีก 6 ชั่วโมงเข้ามาก็เป็นเวลาที่ประเทศไทยนั่นก็คือ 6 โมงครึ่งในเวลาประเทศไทย เป็นการเตะคู่แรกเตะเร็วอีก แถม กรรมการเป็นเครกพอลสัน VAR เป็นเดวิดคูดซึ่งแสดงตัวอย่างชัดเจนว่าเป็นกองเชียร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กลับมาดูแล VAR ได้ในเกมคู่ที่ liverpool เนี่ย ลงเล่นอีกแล้ว เกมที่เฟอร์กินฟานไดค์เจ็บ จนแทบจะพิการ จนถึงนาทีนี้ฟานไดค์ก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมแล้วนะครับจากการเข้าปะทะของจอร์แดนพิกฟอร์ด ในเกมนั้นเดวิดคูดดูแล VAR อยู่ แล้วก็ ไมเคิลโอลิเวอร์เป็นกรรมการในสนาม ลูกนั้นจอร์แดนพิกฟอร์ดไม่โดนอะไรเลยนะครับ จังหวะที่มันเกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ยนะครับเป็น บอลที่ ถูกเปิดจากลูกเตะมุมเข้ามาเจ้าร็อบโบ้เนี่ยนะครับเป็นคนเปิด นะครับ แต่ว่า นักเตะ ของเอเวอร์ตันนะครับก็โขกสกัดออกไปได้ แล้วก็ที่หน้ากรอบเขตโทษก็เป็นฮาเมสโรดริเกสก็พยายามเตะสกัด แล้วบอลมันโดนเฉือนๆนะครับ บอลมันมาตกอยู่ใกล้ๆกับฟาบินโย ฟาบินโยก็ วางบอลลึกเข้าไปทางเสาไกล แล้วที่ตรงนั้นเนี่ยฟานไดค์ ก็พุ่งเข้าไปหาบอล พิกฟอร์ด ก็พุ่งออกมาจาก กรอบ6หลา แล้วก็พุ่งทั้งตัวเข้าใส่ฟานไดค์นะครับ ทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดลงไปบนเข่าขวาของฟานไดค์ ซึ่งอยู่ในจังหวะที่ทิ้งขาขวาลงบนสนามด้วยนะครับ น้ำหนักตัวของพิกฟอร์ด กดลงไป ทำให้ เข่าของฟานได ต้องรับน้ำหนัก ในลักษณะที่ การยืดหยุ่นไม่มีแล้วนะครับ ทำให้ฟานไดเนี่ยปิดซีซั่นนั้นแล้วก็ลากยาวมาต้องใช้เวลารักษาตัวเกือบปีนะครับในอาการ เอ็นไขว้หน้าเข่าขวาขาดนะครับนั่นนะครับ liverpool เล่นไปแล้วในซีซั่นนี้นะครับ8เกมชนะ5เสมอ2แพ้1นั่นก็คือแพ้ท็อตแนมสเปอร์ ยิงไป18เสีย9ลูกได้ลูกเสีย9ลูกมี17แต้ม เอเวอร์ตัน อยู่อันดับ16เล่นไป8เกมเหมือนกันชนะ2เสมอ1แพ้5ยิง9เสีย12ลูกได้ลูกเสียติดลบเป็นลบ3มีอยู่7แต้ม ถ้านับเฉพาะในบ้าน liverpool เล่นไปแล้ว3เกมชนะ3เกมรวด ยิง9เสีย2ลูกได้ลูกเสีย7ลูก มีอยู่9แต้ม เอเวอร์ตันนับเฉพาะเกมเยือนก็เล่นไปแล้ว3เกมชนะ1เสมอ1แพ้1ยิง5เสีย7ลูกได้ลูกเสียลบ2มีอยู่4แต้มนะครับ ผลงาน head to head liverpool เนี่ยชนะ3เสมอ1ในวันที่14กุมภาพันธ์ liverpool ชนะ 2-0 วันที่3กันยา2022เสมอ 0-0 วันที่24เมษายน2022 liverpool ชนะ 2-0 วันที่2ธันวาคม2021 liverpool ชนะ1-4แล้วก็วันที่21กุมภาพันธ์2021 liverpool แพ้0-2โดยคนที่ทำประตูได้ก็เป็นริชาร์ลิสัน ซัดไปในนาทีที่3แล้วก็นาทีที่83เป็นซิกุสัน ยิงประตูที่2 liverpool ในชุดนั้นเนี่ยนะครับมีอลิซงเบเกอร์มีเทรนต์โอซันคาบักเฮนโด มีเจ้าโรบโบนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟ ก็เป็นเฮนโดกับโอซันคาบักนะครับ แล้วก็ในตำแหน่งอื่นก็เป็นเคอร์ติสโจนไวนาดุมแล้วก็ เตียโก้คันตาล่า ข้างหน้าก็เป็น FSM แต่ นักเตะคู่เซนเตอร์ฮาฟเรา มีปัญหาแล้วก็นั่นนะครับมันเป็นช่วงที่ liverpool เนี่ยนะครับ แนวรับ มีปัญหาระนาวเลยทั้ง6ตัวนะครับ เล่นมากสุดก็คือนาธานีฟิลิป เล่นไป20เกม เล่นมากอันดับ2ก็คือริสวิลเลียมเล่นไป19เกม นะครับฟานไดเล่นไปแค่8เกม ใน premier league 5ใน รายการอื่นอีก3ส่วนคนอื่นๆนะครับเล่นเยอะสุด ก็แค่13เกมถ้าไม่นับนาธานีฟิลิปกับริสวิลเลียม นะครับ เล่นเยอะสุด ในชุดนี้ที่เจ็บแบบยาวๆก็คือโอซานคาบัก13เกมนะครับ ลองนึกเอาแล้วกันว่า นั่นนะซีซั่นนั้นนะสาหัสขนาดไหนนะครับ นั่นนะครับในผลงาน5เกมล่าสุดนะครับ liverpool ก็ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนเอเวอร์ตัน ชนะ 3 แพ้ 2 นะครับไล่ย้อนหลังไปนะครับ liverpool เสมอไบรตัน 2-2 แล้วก็ ชนะ เซงเกรัว 2-0 แพ้ท็อตแนมสเปอร์ 2-1 แล้วก็ชนะเลสเตอร์ 3-1 ชนะเวสต์แฮม 3-1 ส่วนเอเวอร์ตัน ชนะ บอร์นมัธ 3-0 แล้วก็แพ้ลูตัน 1-2 แล้วก็ชนะแอสตันวิลล่า 1-2 ในรายการลีกคัพนะครับเตะแอสตันวิลล่าตกรอบไป แล้วก็ บุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-3 แล้วก็แพ้อาร์เซนอล 0-1 นี่คือผลงาน 5 เกมหลังของทั้งคู่นะครับ ระบบการเล่น เล่นระบบ 4-3-3 สำหรับ liverpool ส่วน เอเวอร์ตัน 4-4-1-1 นะครับ liverpool เนี่ยน่าจะจัดตัวได้ตามนี้นะครับอลิซงเบเกอร์ติดทีมชาติก็จริงแต่ไม่ได้ลงสนามนะครับ แล้วก็เป็นเทรนต์แล้วก็โจแอมมาติปกับฟานไดฟ์เพราะว่าโจแอมมาติปเนี่ยไม่มีรายการทีมชาติแล้วนะครับก็น่าจะลงเล่นได้ แล้วก็แบ็กซ้ายก็น่าจะเป็นคอสซาซิมิคาส ไม่น่าจะมีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านี้แล้วนะครับ เว้นแต่ว่าดัดแปลง DNA เอานักเตะคนอื่นนะครับไปเล่นแบ็กซ้ายซึ่งไม่น่าจะ work นะครับสำหรับหลังเบรกทีมชาติมานะครับแดนกลางก็น่าจะเป็นโซโบ แมกกาแล้วก็ เป็นลันกาฟันเบิร์สซึ่งข้อดีของกาฟันเบิร์สคือ ไม่ถูกเรียกติดทีมชาติก็มีสภาพร่างกายที่สดนะครับหรือไม่งั้นก็อาจจะเห็นวัตารุเอนโดนะครับ ลงไปในแดนกลางแทนแมกกานะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นโมเมดซาร่า ดิโกโชตาหรือดิอาสเพราะว่าดิโกโชตาเนี่ย มีสภาพความสด เพราะเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเจ้าตัวถูกแบนนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ดิโกโชตาหรือดาวินนูนเยสก็ได้เพราะว่าเกมล่าสุดชนะบราซิลเนี่ยฟอร์มดีมากแต่เดินทางไกลนะครับ ก็อาจจะ เห็นแค่ ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอย่างมากนะครับ ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งอีกคนหนึ่งก็อาจจะเป็นลุยดิอาสนะครับแต่ว่า โชต้าเนี่ยก็มีลุ้นนะครับที่จะลงแทรกเป็นตัวจริงได้ ส่วนเอเวอร์ตันก็เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดแอชลีย์ยัง เจมส์ทาคอฟสกี้ แล้วก็ยาเรตเบรเวต มิโคเลนโกแดนกลางเป็น แจ็คเฮลิสันเจมส์การ์เนอร์โอนาน่า ถัดเข้ามาก็เป็นดไวท์แม็กนีลนะครับเล่นริมเส้น แล้วก็ดูกูเล่ เล่นเป็นตัวรุกหลังกองหน้าหน้าเป้าเป็น คาร์เวิร์ดเลวิน นะครับ เกมนี้ก็ต้องทำใจนะครับเป็น merseyside derby ถือว่าเป็นเกมหนักดีว่า liverpool เนี่ยได้เล่นในสนามเหย้าแอนฟิลด์นะครับ เตะตอนเที่ยงครึ่ง เกมแบบนี้เสียงกองเชียร์เนี่ยไม่เบาแน่นอนก็ถือว่าก็ยังดีว่ะนะ แล้วก็ แน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยเห็นกราฟานเบิร์ตเนี่ยออกสตาร์ทแน่นอน อาจจะเห็น วาตารุเอนโดได้ออกสตาร์ท ก็ต้องดูว่านักเตะที่เดินทางมาจากอเมริกาใต้เนี่ยนะครับถ้าสภาพร่างกายดีพอ ก็จะเห็นแมกกานะครับออกสตาร์ท แล้วก็อีกคนหนึ่งแน่นอนโซโบเนี่ยขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ผลงานกับทีมชาติโดดเด่นมากก็เข้ารอบไปแล้วนะครับได้ไปเล่นรอบสุดท้ายแล้วครับ เกมนี้ไม่ต้องสืบเลยนะครับว่าเกมในสนามเนี่ยเดือดแน่นะครับเป็น ดาร์บี้แมตช์ที่ มีบรรยากาศ ที่สุดขั้วมากในสนามเนี่ย เล่นกันหนักสุดๆนะครับใบเหลืองใบแดงปลิวว่อน แต่นอกสนามเนี่ยนะครับกองเชียร์เนี่ยนั่งผสมผสานกันได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะ ล้วนจะเป็นญาติเป็นพี่น้องกันทั้งนั้นนะครับก็นั่งปะปนกันไป เสื้อน้ำเงินกับเสื้อแดงเนี่ยนะครับ นั่งปนกันไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับรายการนี้นะครับ แล้วก็โคดี้กักโปเนี่ยนะครับ น่าจะมีรายชื่อ อยู่ข้างสนามนะครับ ก็ต้องมาดูว่า ออกสตาร์ทในชุดด้านหน้าเนี่ยนะครับ นอกจากโมแล้วเนี่ยนะครับ หน้าเป้าเนี่ยจะเป็นใครเป็นโชต้าหรือ นุนเยสนะครับ ส่วน ตัวริมเส้นก็เป็นหลุยส์ดิอาสนะครับ แล้วก็เอเวอร์ตันเองเนี่ยนะครับตอนนี้ หลังจากเกมล่าสุดเนี่ยชนะบอร์นมัธไป 3-0 ก็ทำให้บรรยากาศต่างๆของเอเวอร์ตันเนี่ยมันก็เริ่มกระเตื้องขึ้นนะครับ นักเตะใหม่ก็เริ่มเข้ารูปเข้ารอยกันมากขึ้นแท็กติกก็ถูกปรับเปลี่ยนมากพอสมควรนะครับ ผลงานก็ดีขึ้นโดยลำดับนะครับ สไตล์การเล่นของเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับไม่ต้องสืบนะครับดุวิ่งสู้ฟัดแล้วก็บอลโยนเห็นแน่ๆนะครับแล้วก็ แผนใหม่ล่าสุดก็คืออับดุลลาดูกูเล่เนี่ยนะครับคือนักเตะที่จะสอดเข้าไป สร้างอันตรายให้เกมล่าสุดเนี่ยนะครับก็ยิงไป2ประตูนะครับมีส่วนร่วมกับเกมรุกสูงมากตอนนี้นะครับแท็กติกใหม่ คาเวิร์ดเลวินเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวชนเป็นตัวสร้างจังหวะนะครับ แต่ว่าแนวรุกของเอเวอร์ตันถือว่าฝืดนะครับ เล่นไป8เกมเนี่ยยิงไป9เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณสัก 1.1 นะครับเท่านั้นเอง ก็ เกมนี้ เห็นแน่ว่าเดือดนะครับแต่ว่าเล่นในบ้านนะครับก็ยังคิดว่า liverpool เนี่ยสามารถชนะได้ 2-0 นะครับแต่กลัวนักเตะจะเจ็บมากเกมนี้นะครับกังวลที่สุดแล้วก็คืออาการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นจากการปะทะการเล่นนอกเกม แล้วก็บังเอิญมีเดวิดคูดนะครับซึ่งแสดงตัวตนอย่างชัดเจนว่าเป็นกองเชียร์แมนยู มาดูแล VAR ด้วยนะครับแล้วก็กลับมากำกับ VAR เนี่ยในรอบ2ปี หลังจากซีซั่นโน้นนะครับย้อนไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยครับสร้างวีรกรรมกับ liverpool เนี่ยไว้เยอะมากนะครับ นี่คือก่อนเกมนะครับก็เป็นเกมที่เตะเร็วอีกแล้วเดี๋ยวหลังพักเบรกทีมชาติในรอบหน้าเนี่ย liverpool ก็จะต้องเตะเร็วอีกนะครับเจอแมนซิตี้นะครับ ตอนนี้ liverpool ก็คือทีมที่ เตะในช่วง เที่ยงครึ่งที่อังกฤษเนี่ยนะครับ เยอะที่สุดมากกว่าทีมที่ตามมาอันดับ2เนี่ยเกิน2เท่าตัวครับ สวัสดีครับ